แมวยีราฟจะโจมตีแบบซิงเกิลแต่ว่ามันวิ่งเร็วมากแล้วก็โจมตีเร็วอยู่ แมวชุดชั้นในตัวเนี้ยจะ knockback สีแดงแล้วก็โจมตีแบบ single Luxury Cat ตอนนี้จะโจมตีแบบ massive damage กับสีแดงโจมตีเป็นซิงเกิลเอาเป็นแมวโซบะก็ได้ตัวเนี้ยจะคีร้อยเปอร์เซ็นต์มี Zombie Killer แมวผมจะหมดแล้วเนี่ย โอเค พร้อมลุย Luxury Cat บาล็อกปะยามิมานีโอไปก่อน ไหวดิ แมวระบำใต้น้ำมา Luxury Cat ปะ บาล็อกปะ ยีราฟปะ ซูโม่ปะ โซบะปะ ไซย่าปะ ระบำใต้น้ำปะ ตอนนี้เริ่มดันศัตรูไปที่กลาง map แล้วเว้ย บาล็อกไปอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ stack บาล็อกได้สองตัวบอกเลยว่า damage เถื่อนๆไปจังหวะนี้มีตัวรับตีนให้ด้วย ไม่แพ้อย่างแน่นอน โอเคได้ตบบ้านแล้ว ใส่บาล็อกมานี่คือเล่นง่ายเลย แล้วบาล็อกโดนล็อกฮัลโหลกูถามเจ้งโอ้โห ตัวเถื่อนผม โอ้โห ตัวคอรัสซัสสีแดง แล้วก็เจอนกพุ่งเร็วปีศาจหัว floating แมวเกาะตัวนี้จะแข็งแกร่งกับสีแดงโจมตีคีแบบซิงเกิล ตัวต่อมาที่จะใช้จะเป็นมีน่า ตัวนี้จะโจมตีไกลแบบ area เอามาแทนบาล็อกแล้วกันไม่รู้ว่า damage จะแทนกันไหวหรือเปล่าฟิสแมนตัวนี้จะโจมตีแบบ massive damage กับ floating โจมตีแบบซิงเกิลแล้วก็จะมี Talent Attack buff เทนงู ตัวนี้จะแข็งแกร่งแล้วก็ knockback สีแดงแล้วก็ Angel จะมี skill เพิ่ม damage เมื่อเลือดลดแล้วก็จะไม่โดนลด damage แล้วก็จะไม่โดน wave โจมตีเป็น area โจมตีคอรัสซัสคอปเปอร์ไมตัวนี้จะหยุดเวลา floating แล้วก็โจมตีเป็น area ใส่เข้ามา เทนงูมาก่อนเลยกระต่ายน่าจะแพ้ทางนกพุ่งมาอย่างเร็ว และเคลียร์กระต่ายคอรัสซัสอย่างไวอะทุกคน โคตรได้อะนี่สินะพลังแห่งการชนะทางไปเลยคอปเปอร์ไมอ่าเรียบร้อยเคลียร์ปีศาจหัวได้ปล่อยมีหน้ามาเลยเผื่อมีหน้าโดนล็อกเดี๋ยวไม่ได้ใช้เอาเร็วมีหน้าสักดอกหนึ่งยิงไปมีหน้าเร็วๆยิงยิงจะไปไกลอะไรขนาดนั้นเออเป็นไงเราดอกเดียวบ้านแตก เทนงูโดนล็อกช่วยเทนงูดีกว่า น่าจะมีประโยชน์สุดและด่านต่อไปเจอสีดำตัวที่ผมใส่มาเพิ่มก็จะมี Heavy Assault ซี เอ ที ตัวนี้เนี่ยมันจะลด damage สีดำโจมตีเป็น area Rodeo Cat สำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้สีดำโดน slow แบบ single Nurse Cat ตัวนี้จะทำให้ floating แล้วก็สีดำโดน slow แล้วก็ knockback โจมตีเป็น area และก็ตัวสุดท้ายที่เพิ่งอัปเกรดมาวากัตเคนชินตัวนี้จะทำให้สีดำโดน knockback หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวนี้แข็งแกร่งกับสีดำโจมตีเป็น area และแมวนะปัจจุบันเหลือแค่ แปดสิบเก้า ตัว ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปได้ถึงไหน แต่ว่าจะพยายามไปให้ไกลที่สุดแล้วกัน เป่าตุงไปหนึ่งที ตอนนี้มีเงินอยู่ สามพัน กว่าแล้ว ประเดิมมาด้วยหมาสีดำอย่างงั้นเหรอ ไปเลยแมวคาวบอย แล้วก็ Assault Cat เดี๋ยวเราปล่อยเคนชินเว้ย เคนชินมาแล้วเรียบร้อย ปล่อยนินจาปะเดี๋ยวจะใช้นินจานี่แหละรับตีน มาดูเคนชินกันทุกคน เออเดี๋ยวนะ นินจาแม่งบังหมดเลย ไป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 ทุกตัวเลย เทนงูไปนีโอไปขอดูเคนชินหน่อยสิฮัลโหล มาอยู่ด้านหน้าได้ไหมเคนชินกะเลยกะเลยกะเลยให้เคนชินหน้าตาเป็นยังไงวะ นั่นสินะ แต่ว่า Nurse Cat แม่งโคตรกาก ปล่อยที่หลังแต่ว่าตายก่อนชาวบ้านเขาเลยแล้วกอริลลาตัวนี้เดี๋ยวฮัลโหลมันจะเถื่อนไปไหมเกือบแพ้แล้วเชียว ตอนนี้ทีมผมเนี่ยจะขาดตัวรับตีนเว้ยเอานินจาเป็นตัวรับตีนก็ได้ และตัวที่โดนล็อกก็จะเป็นเคนชินฮัลโหลกูถามจริง <laughs> อัปเกรดมาทำไมวะเนี่ยอัปเกรดปุ๊บโดนล็อกปั๊บ เหล็กกับเอเลี่ยนอ่าสำหรับตัวเหล็กไม่ต้องเพราะว่ามีโซบะอยู่ชิลแคทสำหรับตัวนี้จะโจมตีแบบ massive damage กับเอเลี่ยนโจมตีเป็น area แล้วก็มี challenge ลดราคา ซึ่งปัจจุบันราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือ Cat Machine เอ็ม เค ที สำหรับตัวนี้เนี่ย จะหยุดเวลาแล้วก็แข็งแกร่งกับสีแดงแล้วก็เอเลี่ยนไม่โดน knockback stop wave โจมตีเป็น area ต้องเริ่มใส่ตัว Uber แล้ววะเพราะว่าตัวราคาถูกเริ่มไม่มีแล้วเนี่ยผีกองกอยสำหรับตัวนี้เนี่ยจะมี skill survive หนึ่งครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โจมตีแบบซิงเกิลให้ตัวนี้เป็นตัวรับตีแล้วกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นแคตตาซอรัสแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้จะมี skill คีแล้วก็โจมตีแบบซิงเกิลแล้วก็มีลูกแก้วพลังป้องกันเหล็ก ประเดิมมาด้วยหมาเหล็กอย่างงั้นเหรอ หมาเหล็กจะต้องเจอแคตตาซอรัสทุบมาเลยทุบคีมันสิลูกพ่อทุบคีมัน ไม่ทุบคีเลยแม่งเอ้ยไม่เป็นไรมีโซบะอยู่ โซบะทุบคีร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ถ้าได้ทุบนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่แบบค่อนข้างจะช้ากว่าจะได้ทุบเจอปีศาจหัวเอเลี่ยนว่ะไม่เป็นไรมีชิลแคทกับ เอ็ม เค ที อยู่ ช่วยชิลแคท เพราะว่าตัวนี้ damage แรง ด่านต่อไปเจอเทวดา Easter Egg Cat สำหรับตัวนี้เนี่ยจะ slow Angel แล้วก็โจมตีแบบ single Juliet Cat ตัวนี้จะหยุดเวลา Angel แล้วก็โจมตีเป็น area ผมว่าน่าจะเป็นแมวเจ้าหญิงพีทนะสำหรับตัวนี้จะโจมตีเป็นซิงเกิลแล้วก็ถ้าฆ่าได้ก็จะได้เงินเยอะขึ้น เฮ้ยโจมตีสามครั้งอะยังเถื่อนแล้วเร็วดิแล้วเร็วดิจะไหวหรือเปล่าเจ้าหญิงไปเร็วเดี๋ยวจะถนอมตังไว้ปล่อยเทนงูเว้ย สามพันหกร้อย หวังว่าจะไหวนะเรียบร้อยสามารถปล่อยเทนงูได้แล้วโอเคเฮ้ยฮิปโปไอ้เจ้าเทนงูน้อยนะทั้งนี้แกก็เป็นนกทำไมอาเฮือ
ฮิปโปฮิปโปฮิปโปทั้งที่แกก็เป็นนกเหมือนกันทำไมจะต้องมาทรยศกันด้วย
เฮ้ยอะไรนะเจ้าฮิปโปเดี๋ยวแกไม่ได้เป็นนกนะเจ้าฮิปโปฮิปโปเป็นนกสิว่าเห็นปีกหรือเปล่าเนี่ยฮาตาบอดเหรอมีปีกอยู่แปลว่าเป็นนกเว้ยเฮ้ยบ้านะงั้นเครื่องบินก็เป็นนกอย่างงั้นเหรอ เออช่างแม่งมาแล้วกันเนาะนีโอไปเลยปล่อยทุกตัวได้แล้วเฮ้ยโอเคอยู่มีผีกองกอยรับตีนช่วยได้หนึ่งตัวช่วยเทนงูแล้วกันด่านสามสิบเจอสีดำล้วนโอ้โห Dragon King วาตัวนี้จะ slow แล้วก็ knockback สีดำโจมตีเป็น area Assassin Bear Cat insane damage กับสีดำโจมตีเป็น area ไปเลยเจ้า Bear Cat ต้องมีตัวรับตีนให้ไว้ไปเลย Dragon King วาเร็วๆสิวะเอ้ยมันโดนบ้างหรือเปล่าเนี่ย Dragon King วาจะ knockback แล้วก็ slow อาจจะไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ไง เอาแหละจังหวะนี้ต้องแบบพยายามส่งตัวไปรับตีนเว้ย ไอ้เจ้า Dragon King วาแกคิดว่าแกเป็นแค่แมงกะปอมบินได้จะชนะข้าบันบันผู้นี้เหรอ
เออดิ
เอ้ยทำไมเสียงมึงแหลมจังวะ
แล้วก็กูอยู่ที่สูงอ่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่ากูบินต่ำๆเสียงกูก็จะทุ้มใช่หรือเปล่า ชั้นที่ สามสิบ ก็ไม่สามารถหยุดผมได้ ชั้นที่ สามสิบเอ็ด เจอสีขาวแล้วก็ซอมบี้ แมวมังกรตัวนี้จะโจมตีแบบ single Cyborg Cat จะมี talent survive แล้วก็ไม่โดนลด damage โจมตีเป็น area แล้วก็มี attack buff เมอร์เซียจะมีโอกาสในการหลบสีขาว แล้วก็มี wave attack แล้วก็มีโจมตีเป็น area ใส่เข้ามาอนูบิสจะมี ability Zombie Killer ไม่โดน slow ไม่โดน wave โจมตีเป็น area แม่หมอจะทำให้ศัตรูเกือบทุกประเภท damage ลดลงยกเว้นเหล็ก แล้วก็จะมี ability คือ Zombie Killer โจมตีแบบซิงเกิลแล้วก็มีอันนี้ด้วย Attack Up D Zombie ใส่เข้ามาอ๋อ Healer ซี ซี จัดมา ตัวนี้จะ freeze ร้อยเปอร์เซ็นต์ยกเว้นเหล็ก จิงโจ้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 ไอ้เจ้าพวกผีตายซากไม่ว่าแกจะมาอีกสักกี่รอบจิงโจ้ยังฆ่าก็จะต่อยแกให้กระเด็น กวางขาวมาแล้วเฮ้ยเมอร์เซียก่อนแล้วกัน ไอหมูซอมบี้ไอเจ้าบ้า โอเค น่าจะได้อยู่มั้ง แล้วเมอร์เซียผมพุ่งเข้าไปรับตีนอยู่ตัวเดียวแย่แล้วทุกคน ไหวสิ ไหวสิ เมอร์เซียอย่าตายนะ อ่า แล้วก็มาเลยอนูบิส ตัวนี้นี่แทบไม่ได้เล่นเลย แต่แอนิเมชันการตีมันแบบอลังการมาก ไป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 อย่างน้อยก็มี Zombie Killer เว้ย เอาไว้ปราบซอมบี้ แล้วจังหวะนี้ครับผมแมวผีกองไกผม ได้ตบบ้านอยู่ โหจิงโจ้แม่งโผล่มาเฉยเลย เมอร์เซียตายไปแล้วเหรออนูบิสก็ตายไปแล้ว stack Cyborg ไว้เยอะมาก เรียบร้อยสามแสน
Oh my God!
โอ้โห สี่ตัว ต่อไปอาคุเหล็ก เริ่มรู้สึกว่าจะไปไม่ไหวแล้วอะ Corrupted Moneko สำหรับตัวนี้จะคีโจมตีแบบซิงเกิลจัดมา Noodle Cat ตัวนี้จะถึกกับเหล็กโจมตีแบบซิงเกิลแบบคีด้วย Cameraman Cat สำหรับตัวนี้เนี่ย จะแข็งแกร่งกับ floating มี skill survive โจมตีแบบ area มีช้างด้วยอะดิ เอาจริงไม่ไหวอะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ต้องมี Uber เถื่อนๆเว้ย เอาเป็นอามาเทลสุโจมตีแบบ massive damage เกือบทุกสายยกเว้นสีขาว แล้วก็ตัวนี้จะโจมตีเป็น area
ไอ้เจ้าอย่าห้ามมนุษย์แมวจะหมดล้อไปเร็วพวกเรารีบบุกเลย
ปัญหาน่าจะเป็นแป้นๆแหละนีโอไปก่อนเลย Killer ไปเผื่อได้หยุดเวลาจะพยายามปล่อยไซบอกรัวๆแล้วกัน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นีโอไปอ่าเมอร์เซียผมตบ wave แล้วก็อามาเทเลสุแตกแล้ว ปานปานปานมนุษย์กระจอกว่ามาได้แค่ด่าน สามสิบสองละมนุษย์ ไม่ไหวแล้วทุกคน แตกแน่นอนแล้ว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 อือหือช้างฟาดทีเดียวคือหมดเลย อือหือจบเลย บอสเลือดเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เกือบแล้วเชียว โอ้โหอามาเทเลสุกู แมวเป็ดจะมี skill เพิ่ม damage เมื่อเลือดลดลงถึงที่กำหนด แล้วก็จะมี skill survive ไม่โดน wave แล้วก็โจมตีเป็น area จัดมา จะพยายาม stack Cyborg เยอะๆแล้ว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 ทำ damage มันเยอะๆเว้ย เอาเลย ย่อพลังเป็ดพลังเป็ด damage แมวเป็ดผมเยอะเว้ยตอนเนี้ยช้างเดินมาใกล้แล้วแล้วๆอีกทีนึงโอ้โหโดนผลักกระเด็นแต่ว่าไม่เป็นไร ยังได้พลังเป็ดอยู่อีกสักทีนึงก็ยังไม่ตาย พลังเป็ด นี่แมวเป็ดผมก็ต่อยไปหลายทีแล้วนะไม่ตายสักทีว่าอีกสักทีนึงกระเด็นอีกแล้วไม่เป็นไรแมวมังกรปะ เออก็ยังไม่ตายโมเนโกะไป เออช้างตัวนี้นี่มาเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยแต่ว่าได้อยู่เรียบร้อยเป็นไงเล่าเป็ดความหวังของหมู่บ้านแมวเป็ดโดนล็อกเชื่อผมไหมนะว่าแล้วเชียร์ ช่วยได้หนึ่งตัวช่วยแมวเป็ดเถอะด่านต่อไปเจอสีขาวแม้ว่าแมวเนี่ยจะโดนล็อกแล้วแต่ว่าสามารถเลือกร่างได้โมจิแคทตัวนี้จะทำให้เหล็ก damage อ่อนแอ โจมตีแบบซิงเกิลใส่เข้ามาแล้วก็คุณแมวสุภาพบุรุษ gentleman หยุดเวลาสีแดงแล้วก็มีเจาะ barrier แล้วก็โจมตีแบบซิงเกิลใส่เข้ามา เฮ้ยอะไรวะกระรอกอะไรจะมาบุกบ้านกูตบแม่งเลยนุชจะเรียกใช้เราบ่อยไปแล้วนะนุชได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมาบ้างหรือยังนุชเจ้าแมวเป็ดนี่แกอยากจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลอย่างนั้นเหรอฉันน่ะมีไส้กรอกอยู่อันนึงเอาไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะทำบุญไปให้ เอ้ยไม่เอาโว้ยสกปรกอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลธรรมดาปล่อยแมวโมจิก่อนเผื่อโดนล็อก อ่าสำหรับแมวโมจิเนี่ยมันก็จะถือไม้ทุบโมจิเว้ยคือแต่ละด่านเนี่ยกระจอกมันจะไปยากตรงด่านอาคุเนี่ยแหละเหลือแมวหกสิบห้าตัวช่วยได้หนึ่งตัว ช่วยแมวเป็ดจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ